ช่วยคนไม่ได้คุณก็จะดำเนินการต่อไปครับอาจจะเป็นเวลา20 ปีนะ คุณยินยอมไหม คุณได้อ่านหมายศาลจากอัยการหรือยัง
อ่านแล้วครับ
ชื่อคุณไหม
ตำรวจทำไมสักลายได้ครับ
ผมไม่มีรอยสักนี่
ในข้อมือครับเมื่อกี้
ผมไม่มีรอยสักครับ
ผมเห็นในข้อมืออยู่
ตำรวจไม่มีรอยสักนะครับผมไม่มีรอยสักนะ
เมื่อผมขอดูข้อมือหน่อยครับ
ขอช่วยคุยกับ นายคนนี้หน่อยเนี่ยมันสมรู้ร่วมคิดกับนายปิยชาติแล้วตอนนี้เขาต้องการถูกจับกุมมาที่โรงพักเราเนี่ยเดี๋ยวช่วยคุยกับเคลียร์คดีนี้ด้วยนะ
เดี๋ยวผมประสานงานไปกับสนไปจับเขามานะครับ
โอเคเดี๋ยวผมไปทำเรื่องผมละ
ให้เขาเปิดกล้องหาผมดิ
เปิดกล้องเลยครับคุยเขาได้เลยครับ
เขาชื่ออะไรอ่ะ
ครับครับ
สวัสดีครับ คุณชื่อครับ ฮัลโหลครับ
ครับ
คุณชื่ออะไรครับ
ชื่อสิทธิศักดิ์ครับ
สิทธิศักดิ์
ครับ
คุณมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดตามที่ปิยชาติอ้างถึงไหม
ไม่เกี่ยวเลยครับ
คุณยินยอมให้ผมไปจับคุณนะ
ผมไม่เกี่ยวนะครับจับผมทำไมครับ
จับคุณเพื่อมาดำเนินการสอบสวนครับว่าคุณเกี่ยวข้องไหมมาคุมขังคุณภายใน45 วันนะ ว่าก่อนที่เราจะหาหลักฐานมาช่วยคุณเนี่ยคุณต้องถูกคุมขังภายใน45 วันถ้าหาหลักฐานไม่ช่วยคุณไม่ได้คุณก็จะดำเนินการต่อไปครับอาจจะเป็นเวลา20 ปีนะ คุณยินยอมไหม คุณได้อ่านหมายศาลจากอัยการหรือยัง
อ่านแล้วครับ
ชื่อคุณไหม
ตำรวจทำไมสักลายได้ครับ
ผมไม่มีรอยสักนี่
ในข้อมือครับเมื่อกี้
ผมไม่มีรอยสักครับ
ผมเห็นในข้อมืออยู่
ตำรวจไม่มีรอยสักนะครับผมไม่มีรอยสักนะ
เมื่อผมขอดูข้อมือหน่อยครับ
คุณยินยอมไหมผมขอถามคุณเหตุผลเดียวคุณยินยอมให้ไปจับไหม
ไม่ยินยอมครับเพราะผมไม่ได้ทำครับ
คุณไม่ยินยอมเดี๋ยวผมจะประสานงานไปเชิญตัวคุณนะครับคุณอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่นครพนมครับ
ทำไมคุณไม่เปิดกล้องอ่ะเปิดกล้องให้ผมทราบใบหน้าของคุณหน่อย
ครับครับ เปิดยังไงวะ ครับ
คุณอยู่นครพนมนะ
ครับ
คุณไม่ยินยอมจะให้ไปจับคุณมาคุมขังเนี่ย
ไม่ครับไม่ยินยอมครับเพราะผมไม่ได้ทำครับ
คุณไม่ได้ทำไม่ยินยอมนะ
คุณตำรวจเปิด
โอเค
แมสนะครับ
ไม่เป็น
คุณตำรวจเปิดแมสนะครับ
ได้ ได้เดี๋ยวผมเปิดให้คุณดูนะ
ครับครับ
ตอนนี้เนี่ย คุณไม่ยินดีที่จะให้ความร่วมมือกับทางเราใช่ไหมครับและก็ไม่ให้ปปงตรวจสอบถูกต้องไหม
ผมยินดีครับแต่ว่าผมไม่โอนไปบัญชีธรรมดาครับ
อันนี้มันไม่ใช่บัญชีธรรมดานะครับคุณเนี่ยมันเป็นบัญชีทางปปงนะครับเนี่ยชื่อนี้มันก็เป็นชื่อผู้รับเรื่องคดีของคุณเนี่ยตรงนี้เนี่ย
มันเป็นบัญชีบุคคลธรรมดาครับมันไม่ใช่บัญชีสำนักงานปปงครับผม
มันเป็นบัญชีของผู้ที่รับเรื่องของคดีของคุณตรงนี้นะครับ
ครับ
มันเป็นหนังสือรับรองเนี่ยคุณอ่านดูดีๆครับมันไม่ใช่บุคคลธรรมดาตอนนี้ผมก็ เขาเนี่ยก็ส่งอันนี้มาให้ผมผมก็ส่งให้คุณนะครับตกลงคุณเนี่ยต้องการให้เขาเนี่ยตรวจสอบไหม
ตรวจสอบแต่ว่าผมไม่อยากโอนไปครับ
ก็ไม่ถึง5 ชั่วโมงเนี่ยเขาก็จะโยกเงินตรงนี้โอนให้คุณทันทีเนี่ยทำไมคุณถึงไม่ให้ตรวจสอบล่ะครับ
ผมกลัวเงินผมหายครับผมมีเงินแค่นี้ครับ
มันไม่หายครับผมมันไม่หายครับ
ผมไม่กล้าโอนครับ
ถ้าคุณไม่ให้ตรวจสอบเนี่ยผมก็ได้แค่ยื่นเรื่องทำการจับกุมคุณเท่านั้นนะครับ
ครับครับเดี๋ยวผมไป ให้การเองครับ ผมว่าไม่เกี่ยวข้องแน่นอนครับ
เดี๋ยวคุณสะดวกมาที่โรงพักเราดีกว่าเนาะ
ครับครับ
โอเคครับคุณก็ไม่ต้องโอนแล้วเดี๋ยวคุณเนี่ยมาถูกจับกุมที่โรงพักของเราเนี่ยผู้หมวดได้บอกกับคุณแล้วใช่ไหมว่าทางเราเนี่ยจะมีการจับกุมคุณนะครับ45
ให้
วันนะและหลังจาก45 วันนี้เนี่ยทางเรายังหาหลักฐานมาช่วยคุณไม่ได้เนี่ยหรือว่าไม่มีใครหาหลักฐานมาช่วยคุณได้เนี่ยคุณก็จะถูก จับกุมต่อไปนะครับ
เดี๋ยวผมจะหาหลักฐานไป เองครับไปยื่นเองครับ
โอเคครับถ้าแบบนี้ก็โอเคครับมันก็จะไม่ได้เรื่องยากแล้วก็จะไม่วุ่นวายเนาะถ้าหากว่า บุคคลต่อไปเนี่ยจะมายุ่งยากเหมือนคุณเนี่ยคดีนี้มันก็ไม่เสร็จสิ้นทันทีนะครับไม่ใช่คุณคนเดียวนะครับที่จะถูกสอบสวนในคดีนี้เนี่ยมันยังมีอีก50 คน100 คนนะครับตอนนี้นะเขาก็ให้ความร่วมมือกับผมแล้วก็ให้ตรวจสอบบางคนก็เอา บัตรประชาชนเข้ามาที่โรงพักเรานะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเขาก็ยังถูกจับกุมอยู่นะคุณมั่นใจใช่ไหมว่าจะไม่ให้ปปงตรวจสอบ
ผมไม่ได้ทำแน่นอนครับผม ไม่กลัวครับ
คุณไม่ทำแน่นอนเนี่ยแต่คุณก็ลองคิดดูนะว่าคดีค้ายาเสพติดและทำการฟอกเงินเนี่ยมันเป็นคดีใหญ่โตนะครับ
ครับ
ถ้าว่าคุณพลาดตรงนี้ไปเรียบร้อยเนี่ยเกิดปัญหาอะไรกับคุณขึ้นทีหลังเนี่ยผมก็ไม่สามารถช่วยคุณได้นะครับ
ครับครับครับ จบ
ตอนแรกผมก็คิดว่าคุณเนี่ยจะให้ความร่วมมือในการตรวจสอบ พอทางเราให้บัญชีทางปปงตรวจสอบปุ๊บคุณก็มาปฏิเสธแบบนี้คุณ
ผมคิดว่า
ไม่ให้ปปงตรวจสอบใช่ไหมว่ามีเงินไหลเวียนมาจากตรงไหน
มันจะเป็นบัญชีของปปงครับนึกว่าจะขึ้นชื่อของปปง
ก็นี่ไงครับบัญชีของผู้รักษาเนี่ยปปงเนี่ยผู้รักษาคดีของคุณตรงนี้เนี่ยผมก็ส่งให้คุณทางนี้นี่ไง
แต่มันเป็นบัญชีธรรมดาผมเลยไม่กล้าโอนครับ
มันไม่ใช่บัญชีธรรมดาครับ แล้วคุณรู้ได้ไงครับว่ามันเป็นบัญชีธรรมดาเนี่ยฮะคุณจะเอาตรงไหนมาแอบอ้างเนี่ยฮะ
ก็ชื่อธรรมดาครับ
ไม่อยาก ให้ตรวจสอบหรือว่ายังไง
มันเป็นชื่อธรรมดาครับชื่อจิรา ภักอะไรเนี่ย
เอาก็เป็นผู้รับเรื่องของคดีของคุณไงครับ
จิรารัตน์ตาหมื่นครับ
อ่า โอเคครับในเมื่อคุณไม่อยากโอนก็เดี๋ยวผมจะส่งสายไปหาผู้หมวดนะครับ
ครับครับครับเดี๋ยวให้ผู้หมวดช่วยก็ได้ครับ
เดี๋ยวก็ไม่อยาก คุณละเดี๋ยวมีปัญหาทีหลังก็ไม่ต้องมาคุยกับผมนะ
ครับครับเดี๋ยวให้ผู้หมวดช่วยก็ได้ครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เกิดบนแผ่นดิน ที่ยิ่งใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์ท่านทรงงาน หนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมั่นปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดิน ศาสตร์กษัตริย์เธอทูลไว้ ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ทาแผ่นดินเอาไว้ เป่าประกาศให้ก้องไกล ว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลาย เราพร้อมจะยอมตาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรัก